โปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษา คุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้า ในคืนนี้ด้วยเถิดอาเมน
เยซูมารีโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่น
อย่างราบรื่น
ในศีลในพรของท่านด้วยเถิด
ในสิ่งใน พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน
ทรงพระเมตตาเถิด
ราชินีแห่งสันติภาพ
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญอันดา
ช่วยวิงวอนเถิด
บุญญาราศีมรณสักขีแห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
อัครเทวดามีคาเอล
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
กราบเรียน พระที่เคารพทั้งหลาย ผมตัวแทนเจ้าภาพ สิ่งที่อยากพูด ในตอนแรกคือ ดีใจ ภาคภูมิใจอัดอั้นใจครับในความเมตตาพี่น้องมาอย่างล้นหลามจริงๆครับ แน่นขนาดไปหมดมีคุณพ่อพูดแล้วเต็มหมดจะเป็นออกตะวันตกนะครับ มีคนข้างๆผมบอกว่าโอ้หลายตอนนี้จะตายได้กูกันยานะ ยอมครับ ขอบคุณครับคุณพ่อศิลาผู้เป็นประธานนะครับ Brother Sister และขอขอบนมัสการขอบพระคุณพระภิกษุผู้เป็นหลานของผู้ตายนะครับ เป็นพิเศษนะครับ หลังคุณพ่อเนี่ยครูมาแสดงให้หลานครับหลาน อธิบายยังอธิบายยังเยอะ ขอบคุณท่านกำนัน ฉินเครือตำบลท่าแร่ ผู้ใหญ่บ้านทุกคน ทีมงานเทศบาลตำบลท่าแร่เทศบาลตำบลเมืองทองท่าแร่ คณะอสม ซี เอฟ ซี พลมาลี บาสโลบและอื่นมากมายครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องจากบ้านใกล้บ้านไกลครับที่มาร่วม ขอพระเจ้าได้โปรดประทานพรแก่ทุกท่านครับขอให้อยู่ดีมีสุข มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปรารถนาสิ่งใดขอพระเจ้าประทานพรทุกทุกประการครับพี่น้องครับ คืนนี้ เป็นคืนสุดท้ายกับคุณยายกัลยา ที่ร่างของท่านนอนอยู่ บ้านหลังนี้อยู่มาแล้ว หลายสิบปี อยู่กับสามีลูกๆหลานๆสุขบ้างทุกบ้างแต่ก็มีความอบอุ่น พรุ่งนี้คุณยาย ต้องไปแล้วครับ ไปไม่กลับไปนิรันดร จากไปแล้วคงไม่มีท่านอีก มิสซาวันนี้ เป็นเหมือนคำกล่าวอำลาของคุณยายต่อสามีสุดที่รักว้าว ข่อยลาเจ้าเด้อ กล่าวอำลากับลูกบอกว่าแม่ลาผมเด้อ อำลาหลานหลานบอกว่ายายไปเด้อยายไปเด้อ และพี่น้องทุกคนบอกว่าข่อยขอลาไปคนเด้อพี่น้องครับ จึงขอฝาก วิญญาณของ อันนากัลยาไว้ในคำภาวนาของพี่น้องทุกๆท่านครับ พี่น้องครับ กำหนดการ ลงศพวันพรุ่งนี้ มิสซาปลงศพเวลาแปดโมงตรง นะครับคงจะเคลื่อนศพประมาณเจ็ดโมงกว่าๆจากที่บ้านนะครับจึงขอกราบขอความกรุณาจากพี่น้องทุกท่านครับ ได้ให้ความเมตตาส่ง คุณยายอันนากัลยา เป็นวาระสุดท้าย และท่านคงไม่มาตัดให้มาให้เราส่งอีกนะครับพี่น้องครับจึงขอกราบเรียนเชิญขอความกรุณาจากพี่น้องครับ